โอ้โหวันนี้นอกจากที่จะมาได้ชมวัดพระงามวิวในฝันก็คือประตูข้ามเวลาแล้วนะคะเราก็ได้ยังมาเจอของดีมรดกของแผ่นดินที่คุณสุนทรโสวาปีหรือว่าครูศิลป์ของแผ่นดินเนี่ยได้ทำไว้แม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้ว3 ปีที่แล้วเนี่ยแต่ลูกของท่านเนี่ยก็ได้ทำต่อคือการแกะสลักหินนะคะวันนี้ก็ได้โชคดีได้มาชมผลงานของท่านท่านก็เคยพาไปดูทั้งผลงานของครูสุนทรแล้วก็พี่กุลทนเองนะคะก็ฝาชีก็ได้สัมภาษณ์พี่กุลทนหรือพี่เก่งด้วยค่ะเราก็ได้ชมงานซึ่งงานก็งดงามมากนะคะเช่นเนี่ยค่ะแกะสลักพระเจ้าชัยวรมันแล้วก็พระนาคปกตรงนี้
พระลักษณะนี้เราจะรู้แล้วว่าเป็นพระนาคปรกซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ เล่า background นิดหนึ่งพี่เก่งครับทำไม ครอบครัวหรือตัวพี่เก่งหรือคุณพ่อเนี่ยจึงสนใจทำงานด้านนี้ครับ
อืม เดิมเลยพ่อเป็นช่างตัดผมแล้วเสร็จแล้วคุณลุงอ่ะที่เป็นพี่ชายของแม่
ครับ
เขาเป็นช่างปั้นปูน เสร็จแล้วเขาไปเจอ พระพม่าเป็นพระธุดงค์มาเขาเอาแบบสลักหินก็เล็กๆเงี้ย
ครับ ครับ
แกก็เลยเกิดความสนใจขึ้นมาเว้ยสลักหินได้เหรอ
ก็ต่อยอดจากงานปั้นมางานสลักหินนะ
ใช่ครับใช่ ก็ทำต่อมาเลย
ครับครับ
ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเงี้ยตอนเกิดไม่อายุครับ
อย่างองค์เนี้ย จะต้นแบบเนี่ยน่าจะยุคสมัยไหนครับต้นแบบ
เข้าใจว่าถ้าเป็นขอมก็ยุคนครวัด
เสริมนิดนึงเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรให้ความรู้ว่าพระพุทธรูปนาคปรกเนี่ยตัวนาคเนี่ยมีสองลักษณะเรียกว่าหน้าลิงกับหน้าหมู ถ้าปากยาวๆเรียกว่าหน้าหมูใช่ไหมครับพี่เก่ง
ใช่ครับก็ว่าประมาณนั้น
สำหรับพวกเราที่เป็นประชาชนธรรมดา เราประหลาดใจไหมครับว่าจากก้อนหินธรรมดาเนี่ย มนุษย์สามารถที่จะทำให้เกิดความสวยงามและก็มีผลต่อจิตใจผู้คนเป็นเครื่องมือในการสร้างศรัทธาให้กับผู้คนได้เนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่ทำได้เนี่ยเขาจะต้องมีสมาธิมีความตั้งใจมีแรงบันดาลใจขนาดไหนนะครับพี่เก่งช่วยให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งไหมครับว่าจริงๆเผอิญเห็นจากนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับอันนี้จากตอนก้อนที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วอันนี้คือเริ่มเป็นรูปร่างแล้ว
เป็นหินธรรมดาแล้วเราแกะสลัก
ใช่เป็นแท่งๆครับ
โอ้โหดูอย่างเงี้ยแสดงว่าจะต้องมีความแม่นยำพอสมควรพลาดได้ไม่เยอะ
ต้องมี การวางแผนนะครับการทำงานทุกอย่าง
ครับ
มันเป็นแท่งอย่างเงี้ยนะ แล้วเสร็จแล้วก็ร่างรูปเสร็จมันก็ต้องมาไล่รถตรงนี้เข้าไป ไล่ระดับเสร็จแล้วคราวนี้ก็มา เจาะพวกเนี้ยให้อยู่เป็นรูปร่างก่อน คุมว่าตำแหน่งอะไรอยู่ตรงไหน
องค์หนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณขนาดไหนที่จะลงองค์ขนาดสององค์เนี้ย
เดี๋ยวนี้คือมันถ้ารวมกันก็อยู่อย่างชิ้นเนี้ย
ครับ
ประมาณน่าจะไม่เกิน2 เดือนกว่า ทั้งฐานทั้งอะไรด้วยเรียบร้อยอะไรเงี้ย
ครับ ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเป็นประโยชน์นะเพราะว่าศาสตร์พวกนี้พันปีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วยังมีคนที่อุทิศกายอุทิศใจอุทิศเวลาเนี่ยสานต่อองค์ความรู้ตรงนี้ให้พวกเราได้เห็นเนี่ยเป็นที่น่าดีใจมากเพราะว่ามันทำให้เราสบายใจว่าศาสตร์พวกนี้ไม่สูญหาย
ใช่
ดูบรรยากาศข้างหลังเป็นวัดพระงาม อันนี้โอ้โหสตูดิโอพี่เขาเนี่ย
สตูดิโอไม่ธรรมดา
บรรยากาศ
<laughs> แต่กำลังจะจัดใหม่ยังไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยงานนี้ผมก็ทำ
ข้างหลัง องค์นี้ก็สวย
อย่างรูป
โอ้ยรูปในหลวง
รัชกาลที่9ก็ทำ
โอ้ยนี่หินอ่อน
ใช่ประมาณนั้น
อุ้ยนี่ไงชัยวรมันพนมมือ
อันนี้เราองค์เล็กพนมมือ
ของจริงเราไม่รู้นะเพราะแขนท่าน
เห็นแล้วครับตอนนี้เห็นแล้วเพราะว่าเขาเจอข้อมูลหมดแล้ว
เห็นแล้วเหรอฮะ เหรอครับ
กำลังประกอบเรียบร้อยอยู่
เหรอครับเป็นพนมมือด้วยเป็นอย่างนี้พี่เจอ
คือเขามี2อย่าง
อ๋อมีสองปาง
ที่เห็นตอนนี้นะ และอีกอันหนึ่งที่ว่าถือคัมภีร์เนี่ยยังไม่เห็นของจริงแต่มีแต่การสันนิษฐานองค์ที่พิมานก็แบบนี้เพราะว่าเขาถึงไม่มีรอยติดมืออย่างนี้ไง
เหรอครับ อ๋อเป็นพนมมือโอ้โหดูช่างจะแกะยังไงอะดูโอ้โหดูดิ
อันนี้เป็น เครื่องมือมันเยอะครับค่อยๆเซาะได้
โอ้โหสมัยโบราณเนี่ยจะโอ้โหจะทำยังไงถึงทำได้
โอ้ยเขาก็ค่อยๆทำ
โอ้โห
ตามากเลยวันนี้
ตอนทำพ่อก็60-70แล้วนะตอนที่ทำครับ
โอ้โห แล้วฮะ process ของที่เราเห็นกับจริงๆเนี่ย process ในการทำเหมือนกันเลยใช่ไหม
คล้ายกันเลยครับ
เรายังได้ชมผลงานของคุณพ่อของพี่เขาด้วยนะคะ1ชิ้นก็คือ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมก็เข้ามาได้เลยอยู่ติดกับวัดพระงามค่ะ